สวัสดีครับ ผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อยู่ตรงแยกบางลำพูนะฮะ ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ตรงนู้นเห็นเป็นศาลเจ้าพ่อหนูนะครับ สะพาน นรัตน์นะครับ ตรงนี้ มี พอดีมีเสียงรถผ่านนะครับ ก็ที่เห็นมีขึ้นต้นมะละกอ คนตีแบดกันอยู่ข้างหน้าตรงนี้เนี่ยคือห้างนิวเวิลด์เก่านะครับ เคยเป็นห้างที่ ฮิตฮอตมากนะครับในสมัยก่อน แล้วก็มีลิฟต์แก้วอยู่ข้างหน้า นะครับ จริงๆโครงสร้างเขาทำเป็นตึกสูงอย่างดีนะครับ เป็นเหล็กแข็งแรงแต่ว่า ไอ้แบบก่อสร้างเนี่ย อ่าเขายื่นไม่ตรงก็เลยต้องถูกบังคับให้รื้อถอนนะครับ พอรื้อถอนเนี่ยให้เหลือแค่ชั้นถ้าปกติ มันก็ หมดความ ขลังนะครับ หรือยังไงก็ตามก็กิจการก็เจ๊งไปกลายเป็นซากอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ บางคนบอกว่าพอไม่มีห้างตรงนี้เนี่ย อะไรก็ซบเซาไปด้วยนะครับ หลายอย่างนะครับ เคยเป็นที่เที่ยวที่นัดพบของหลายคนเลยนะครับ ในอดีตนะฮะ ห้างนิวเวิลด์นะครับ เป็น ห้างชื่อดังมากตอนนั้นนะ สมัยยุคที่ทุกคนยัง ไม่มีรถขับนะครับ ทุกคนก็นั่งรถเมล์มาห้างมาบางลำพูมาซื้อของ ด้านนู้นก็ขายพวกผ้าขายอะไรด้านนู้นครับ ก็ผมถ่ายปี กรกฎาคมสองห้าหกศูนย์นะครับ เก็บบรรยากาศมาฝากไว้นะครับ เพราะว่าไม่รู้ต่อไปจะมีเหลืออยู่หรือเปล่า หรือว่าแค่ไหนยังไงนะครับ นี่เคยเดิมสูงกันสิบเอ็ดชั้นนะครับ ตอนนี้น่าจะเหลือแค่ห้าหกชั้นนะครับ แล้วก็ เคยมีตำนานเลี้ยงปลาด้วยนะครับ ข้างในมันเป็นบ่อน้ำพอทุบแล้วเนี่ย ยุงมันเยอะ คนก็เลยปลามาปล่อย แล้วกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวฝรั่งเข้ามาสนใจ คราวนี้ ก็ มันก็คงผิดระเบียบเขาก็เลยไป ยกเลิกอีกนะฮะ ก็เลยไม่มีนะจริงๆเป็นบ่อปลาผมว่าก็ดีนะ นี่ข้างหน้า โอ้กลายเป็น สวนครัวครับ จากห้างนิวเวิลด์มาเป็นนี่ครับมะละกอโอ้ข้างบนด้านต่างอยู่ด้านบนนะ มีต้นไม้อะไรขึ้นเป็นต้นโพ กลายเป็นต้นมะละกอครับ เป็นดงมะละกอครับ แล้วก็มี มีอัญชันครับ มีมะเขือ มีคนมะเขือนะครับเนี่ย แล้วก็ นี่อะไรกระชายหรือเปล่า มีผักชีครับ มีกล้วยด้วย สุดยอดครับ กลายเป็น สวนครัวนะครับ อยู่ตรงนี้ นี่ก็เป็นที่นั่งนะครับ แล้วก็มีคนมาวาดลวดลาย Welcome to Bangkok นะฮะ ก็ อีกเรื่องราวครับ เก็บมาฝากกันนะครับ ห้าง New World เก่านะครับ กลายมาเป็นสวนมะละกอ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับผม สวัสดีครับ